สวัสดีครับพบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง AminTV อีกครั้งนะครับ วันนี้เฮียจะมาบอกวิธีนะครับ ไม่ใช่ บอกวิธีการ ตัวของ เพิ่มนะครับ เพิ่มเพื่อน Tiktok ให้เกิน 1,000 เร็วๆนะครับ สมมุติว่าเนี่ยครับ เราเข้ามาใน Tiktok ถูกปะเฮียตอนนี้เป็นแอดมิน Tiktok ตัวของวงดนตรีจีนที่โรงเจสะพานใหม่อยู่ นะครับ เราต้องการเพิ่มให้เกิน 1,000 เพราะอะไร เพราะว่าเราต้องการเปิดให้มันสามารถไลฟ์สดได้ นะครับ ให้เราเข้ามาที่ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วให้มาที่ตรงคำว่า กิจกรรม เนี่ยครับ กิจกรรม แล้วก็เลื่อนมาด้านล่าง นะครับ มาได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ เราเลื่อนมาด้านล่างเรื่อยๆ พอเลื่อนมาด้านล่างเรื่อยๆปุ๊บ แล้วก็เราจะเห็นคำว่าบัญชีที่แนะนำ นะครับ อันเนี้ยแนะนำเลย ให้เรากดเนี่ยติดตามไปเรื่อยๆ นะครับ กดไปเรื่อย ให้เราเฉลี่ยสมมุติว่า เรากดไปสัก เนี่ย 3-4 หน้าใช่ปะ อย่ากดจนมันเตือนนะ เดี๋ยวมันจะล็อกไม่ให้เรากดนะครับ กดประมาณเนี้ยสัก3หน้านะ 3-4 หน้า พอแล้วนะครับ แล้วอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ มาทำใหม่ นะครับ อีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงมาทำใหม่ แบบนี้เรื่อยๆนะครับ คือเขาจะมีคนที่ พร้อมที่จะกดติดตามกลับเยอะพอสมควรใน Tiktok จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะใช้เวลากี่วัน นะครับเฮียก็ทำมาประมาณสักอาทิตย์นึงแล้ว นะครับ นี่ก็เริ่ม เพราะว่าแนะนำว่าอย่ากดให้มันจนมันจริงๆมันจะมีเตือนอยู่ด้านบนว่าคุณได้เพิ่มเพื่อนเร็วเกินไปประมาณนี้ อย่าทำถึงขนาดนั้นนะ ให้ทำแค่ว่าประมาณสัก4หน้าก็ได้นะครับ แล้วก็หยุดประมาณอีกสัก10นาทีหรือครึ่งชั่วโมงให้มากดใหม่นะครับ มันจะช่วยให้เรา ไอ้นี่นะครับ เพิ่มเพื่อนได้ไวขึ้นจะได้ไลฟ์สดได้ นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกัน
ก็ที่เฮียแนะนำไปเนาะเป็นการกดติดตามคนอื่นก่อน แล้วก็จะมีคน กดติดตามกลับมาอย่างน้อย ถ้าสมมุติว่า 50% ของการกดติดตามกลับเนี่ย ถ้าเรากดทั้งหมด 2,000 คน ถูกปะจะมีคนกดติดตามเรากลับมา 1,000 คนพอดี ถูกไหม นะครับ เดี๋ยวมาดูอันนี้ เห็นไหมว่าเพจเนี้ย ช่องเนี้ยเป็น ดนตรีจีนนะครับของ มูลนิธิโพธิภาวนาสงเคราะห์ที่เฮียอยู่เนี่ย ก็มีคนกดติดตามกลับมา 1,473 คน คือจริงๆอ่ะเราจะทำแบบเรียวๆเลยก็ได้ โดยการที่ทำคลิปลงไปเรื่อยๆ แล้วก็รอคนติดตามก็ได้ แต่พอดี บางคนอาจจะไม่รู้ว่าจะทำอะไร แต่อยากไลฟ์ นะครับ ก็เลยแนะนำแบบนี้นะครับ และปัจจุบันก็ยังทำได้อยู่นะครับ แต่เฮียก็จะแนะนำให้มาที่ตรงกิจกรรม แล้วก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับ เดี๋ยวก็มันชอบช้าเดี๋ยวนี้ Tiktok อ่ะ แนะนำแบบนั้นนะครับ แล้วก็จะได้เพื่อนเพิ่มขึ้นมาตามที่เราต้องการ นะครับ พอ 1,000 คนเราก็สามารถติดตะกร้าตัวของ TikTok Shop ได้นะครับ แล้วก็สามารถไลฟ์สดได้ โอเคนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง AminTV ให้เฮียตี๋ด้วยนะครับ สวัสดีครับ